สวัสดีครับกิติพันธ์นุสายกุลครับจอจราจรของท่านในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับพาท่านผู้ชมไปที่สะพานข้ามแยกแครายนะครับซึ่งปิดปรับปรุงมาสักระยะหนึ่งพอสมควรนะครับในช่วงปลายปีซึ่งขณะนี้นั้นเปิดให้บริการแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในการรองรับปริมาณจราจรได้อย่างดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้ผู้ใช้ทางก็ยังมีความคิดเห็นในเรื่องของการเปิดเลนพิเศษและในแง่มุมของความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วยนะครับไปชมครับ สะพานข้ามแยกแครายนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมทางหลวงนะครับปัจจุบันนี้ก็ได้ถูกปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสะพานข้ามแยกเพียงไม่กี่ตัวในเขตเมืองนะครับที่มีการซ่อมแซมและเพิ่มความสามารถในการรองรับปริมาณจราจรได้ในขณะเดียวกันโดยแต่เดิมนั้นแบ่งออกเป็นสองช่องจราจรไปและกลับนะครับแต่หลังจากการปรับปรุงนั้นได้มีการรื้อย้ายกำแพงคอนกรีตที่กั้นกลางออกและปรับผิวการจราจรให้เป็นเลนพิเศษตรงกลางนะครับมีการทาสีฟ้าให้สะดุดตาแล้วก็ติดตั้งเสาล้มลุกตลอดแนวของเลนพิเศษตรงกึ่งกลางของสะพานนี้ครับโดยจะถูกใช้งานเฉพาะเวลาชั่วโมงเร่งด่วนนะครับคือช่วงเช้าและช่วงเย็นและในสถานการณ์บางช่วงของวันที่มีการจราจรที่สะสมและติดขัดนะครับส่งผลให้การจราจรมีการระบายตัวได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งจากถนนงามวงวานเพื่อออกเมืองและจากถนนรัตนาธิเบศร์เพื่อเข้าเมืองแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงมีความคิดเห็นจากประชาชนผู้ใช้ทางไม่น้อยนะครับที่อยากจะให้เลนพิเศษนี้สามารถเปิดใช้ได้ตลอดทั้งวันเพื่อลดความแออัดของการจราจรที่งามวงวานและรัตนาธิเบศร์นั่นเองนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ใช้ทางครับ
ก็ดีขึ้นนะรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะขาเข้าตอนช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยเพราะบางทีผมใช้เส้นรัตนาธิเบศร์ขาเข้าช่วงเย็นไง
ถ้าเปิดทั้งทั้งวันเลยก็ก็ดีนะเดินทางจะได้สะดวกครับ
ก็ดีนะครับผม ดีแล้วก็ รถจราจรข้างล่างก็ไม่ติดด้วยครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทีมข่าว Traffic ทรี นะครับก็ยังได้ตรวจสอบนะครับพบว่าการข้ามเลนพิเศษนี้นะครับเส้นทางสีฟ้านี้ยังมีบางจุดนะครับที่เริ่มที่จะมีเสาล้มลุกบางต้นนะครับถูกชนเห็นไหมครับตรงทางด้านขวามือนะครับแล้วหักลงนะครับโค่นลงครับและก็ส่วนที่เหลือก็มีบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการอันตรายในการใช้ทางได้นะครับเพราะว่าเสาล้มลุกนี้ถ้าหลุดไปเข้าไปในเขตทางเนี่ยรถบนสะพานนี้ใช้ความเร็วนะครับและเส้นที่เป็นเลนสีฟ้าที่สะดุดตานั้นก็เริ่มที่จะมีสีที่ค่อนข้างจะหลุดล่อนนะครับในบางจุดก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทางกรมทางหลวงนั้นอาจจะเข้ามาช่วยซ่อมแซมนะครับนี่เป็นในแง่มุมของความปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามครับแยกแครายน่าที่จะเป็นแยกที่ระบายรถได้ดีนะครับณขณะนี้ในช่วงของขาเข้าขาออกเมืองอย่างน้อยๆก็เฉพาะบริเวณของตัวแยกที่เคยมีปัญหามาอย่างยาวนานนะครับเจ้าจราจรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ